สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ช่องlaewtaeSunวันนี้ครั้งก่อนเราทำเต็นท์
เต็นท์อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านนะครับ ครั้งนี้เรานอกสถานที่เลยนะครับ เราไปกางเต็นท์อยู่ในป่าไป picnic ครับ มากันหลายคน
ดูครับผม
หลายคนมากเลย อันเนี้ยเรากำลังเดินขึ้นสะพาน
โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย
ดีครับ นี่เราเดินเข้าไปในป่ามีขี้งัวเต็มเลยครับ
นี่เดินคือพวกผมจะไปหมู่บ้านนึงครับผม
อูอูอีอาอาเจงเจงวาระเบงเบงอูอูอีอาอาเจงเจงวาระเบงเบงเบง ไกลมากเลยครับเข้าไปประมาณ300 เมตรนะครับ
โดนคนไทยเล่นแล้ว
เจอมอน มีชาวบ้านอยู่ข้างในด้วยนะครับ
ได้ยินว่าหมู่บ้านนี้หมู่บ้านชาวพัทยาครับผม
เราไปดูกันนะครับน้ำโอ้โห ถึงกันแล้วเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
ไปลงไปว่ายน้ำ
โอ้ทำไมไม่มีหนุ่มๆมีซิกแพคบ้างเนี่ย
อีก30 สัปดาห์
เราจะลงน้ำกันแล้วนะครับตอนนี้เรามาดูวิธีว่ายน้ำกันนะครับ
ทำไม่ยัดไว้
ดูเด็กๆเล่นน้ำจับปลานะครับ โอ้โห ได้ปลามาแล้วอีกตัวเดี๋ยวเราจะไปปิ้งปลาครับ
นี่ครับพวกเราlaewtaeSunนะ
มีคนสระผมส่วนตัวครับผม คนตังมันเหลือ
เข้าใจมาแพง
คุณใช่ไหมที่ต้องทนกับปัญหาระคายเคืองหนังศีรษะรังแคผมร่วงและผมมันไม่ว่าคุณจะอยู่กับเพื่อนครอบครัวหรือคนรักก็สร้างความอึดอัดให้คนรอบข้าง วันนี้ขอเสนอแชมพูเฟฟเฟอร์ที่จะมากำจัดทุกปัญหาของผมหมดปัญหาเรื่องรังแคผมแห้งเสียผมร่วงผมมันและปัญหาผมต่างๆโอ้เซร่ามันเจ๋งมากเย็นสบายหัวมากเลย หากคุณโทรมาตอนนี้เราจะเพิ่มราคาให้ทันทีติดต่อสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
มันเยี่ยมมาก เยี่ยมมากจริงๆ
นี่ครับปลาที่เราจับเมื่อกี้นะครับ เราไปกำลังปิ้งอยู่ จับมาสดๆจากคลองเลยนะครับ ไก่เพิ่งเลี้ยงเมื่อกี้ยังไม่ได้ไข่ออกมาเราเอามาปิ้งก่อนนี่ปลาที่จับมาได้เมื่อกี้เดี๋ยวเราไปหาทุเรียนกันนะครับทุเรียนเต็มเลย ทุเรียน เรามารีวิวทุเรียน
ทุเรียนบ้านๆเรียนเยอะแต่อร่อยนะทุเรียนลุงชุมตกดังโอ้ย
ASMR อร่อยมาก นี่เราจะไปสถานที่ต่อไปจะไปถ่ายรูปเหมือนในหนังสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเลยล่ะจะจบแล้วนี่
ครับตอนนี้เราก็ไปสถานที่ต่อไปนะ
แล้วเราจะไปที่อีกที่หนึ่งครับผมเพื่อจะถ่ายรูปนะครับผม
ไปชมวิว
ไปชมวิวกันครับผม ภารกิจครั้งนี้ถือว่าเฟลนะครับผมเพราะว่ามีฝนตกครับผมคือไปชมวิวไม่ได้แล้วดูครับผม
อดถ่ายรูป
อดถ่ายรูปเลย
เราเซลฟี่บนรถกันแล้วกัน
ฝนตกครับผมลงไปไม่ได้โคตรสวยเลย
สวยจัง
สวยมากเลยเป็นสีฟ้า
สี emerald
1 hour later.
Roadtrip วันนี้มาด้วยไม่ผิดหวังนะครับเจอวิวสวยๆแบบนี้ ถ่ายวิวสิจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย